คนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
มีประวัติ
อ๋อ
ที่เป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง
เดี๋ยวนะ
ผลก็ออกมาว่าแฟนเป็นเหมือนกัน ความคิดมันอยู่ในสมองเลยว่าถ้าสมมติว่าแล้วลูกเราเป็นล่ะ
อืม อืม
เราจะทำยังไงในเมื่อเราเห็นตัวอย่างมาตลอดพยายามทานตามในคัมภีร์ทุกอย่างเลย
อืม
จัดการชีวิตใหม่หมดได้สักสองเดือนนะคะ เห็นหัวใจน้องเต้นตุบตุบตุบดังมาจากจากจอมอนิเตอร์หูน้ำตาไห้ล
ว้า ย โอ
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยาก เพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะ และให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการ การทานอาหารบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุด รูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะ เป็นการ StreamYard ค่ะครูก้อยสัมภาษณ์สดนะคะ คุณแม่กอล์ฟนะคะ เป็นคุณครูด้วยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ จากจังหวัดราชบุรีตั้งครรภ์ธรรมชาตินะคะ หลังจากที่รอมานานถึง สาม ปี เคสของคุณแม่มีปัญหาในเรื่องของภาวะไข่ไม่ตกค่ะ ภาวะไข่ไม่สมบูรณ์นะคะ จริงๆแล้วอาจจะสืบเนื่องมาจากการที่เป็นพาหะธาลัสซีเมีย เดี๋ยวเราลองมาคุยกันค่ะ คุณแม่เป็นพาหะธาลัสซีเมีย type E ฮีโมโกลบิน E นะคะ ทั้งคุณพ่อและก็ทั้งคุณแม่เลย แต่สามารถที่จะมีน้องค่ะเดี๋ยวลองย้อนไปคุยเส้นทางในการบำรุงเตรียมตัวเองของแม่กอล์ฟกันค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กอล์ฟ
ค่ะสวัสดีค่ะครูก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ ก็ชื่อครูก๊อฟนะคะ ชื่อพงษ์พัชราโพจำเริญค่ะ ก็ปัจจุบันนี้ก็อายุ สามสิบหก ปีนะคะ ก็เป็นข้าราชการครูค่ะ อยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านกล้วยเฟือราชบำรุงค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดราชบุรี โอเคเลย คุณแม่สอนวิชาภาษาไทย แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์นะคะ โอเค แม่กอล์ฟสามสิบห้า
ค่ะ
ท้องนี้คือท้องแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กี่ปีคะที่เราปล่อย
ก็ ถ้านับตอนย้อนไปก็คือแต่งงานตอนอายุสามสิบแต่ว่าตอนนั้นแฟนแฟนก๊อฟอะค่ะ
ค่ะ
ห่างจากก๊อฟอะหกปี ตอนแต่งงานก็คืออายุสี่สิบแต่ก็ ด้วยความที่เราเจอกันช้าด้วยแหละค่ะต้อง
ค่ะ
ต้อง ต้องขอเล่าย้อนไปก่อนแต่งงานนิดนึงก็คือว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นพาหะทาลัสซีเมีย
อืมค่ะ
คนในครอบครัวค่ะ มีประวัติ
อ๋อ
ที่เป็นทาลัสซีเมียชนิดรุนแรง
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่เป็นพาหะ คือเป็นโรคทาลัสซีเมียเลย
ถูกต้องค่ะ เป็น เป็นโรคทาลัสซีเมียที่ต้องให้เลือดตลอดตั้งแต่เด็กๆมาเลยค่ะ
คราวนี้แม่รู้ได้ยังไงอะว่าตัวเองอะเป็นพาหะแฝงหรือว่าโอ้เราก็เห็นเร็วแล้วว่าลูกพี่ลูกน้องเราเป็นเราก็เลยพ่อแม่เราก็เลยพาเราไปตรวจเร็วขึ้นหรือว่ายังไง
ที่ ที่ครูก๊อฟทราบเพราะว่า เอ่อ พอมาเป็นครูแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือมีการตรวจสุขภาพประจำปีตลอด
อืมโอเคโอเคตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
อืมยี่สิบเจ็ดโอเค
ตอนนั้น ยี่สิบเจ็ด ก็พอตรวจปุ๊บ อ่า หมอก็นัดฟังผลบอกว่า อ่า คนไข้เป็นพาหะทาลัสซีเมีย
โอ
ฮีโมโกลบินอี
้อืม
นะครับ อะไรเงี้ย
อืม
แล้ว แล้ว แล้วจะทำยังไง อะไรหมอก็อธิบายว่ามันไม่ได้ส่งผลอันตรายแต่ตัว
อืม
ตัวคนไข้นะ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงที่ผลิตจากไขกระดูกแล้วตัวมันเล็กอะค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวครูก็อธิบายนิดนึงคนที่เป็นลักษณะพาพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยเขาเป็นแค่พาหะจะไม่ส่งผลต่อตัวเขานะคะแต่จะส่งต่อลูกมีโอกาสส่งต่อลูกได้ถ้าไปเจอคู่ที่เป็นแบบเดียวกันคราวนี้ครูก็อธิบายง่ายๆลักษณะเม็ดเลือดแดงเล็กเนี่ยมันเหมือนกับตัวเก็บอะ
ใช่ค่ะ หมอก็เลยแนะนำ
capacity อะในการที่จะเก็บธาตุเหล็กมันก็น้อยเพราะว่าของเรามันเล็กของเพื่อนมันใหญ่โอกาสที่จะบรรจุธาตุเหล็กอะมันจะน้อยคุณแม่ก็เลยจะมีภาวะเลือดจางหรือภาวะที่พร่องธาตุเหล็กคุณหมอก็เลยให้ธาตุเหล็กมาทานนี่คือการรักษาของคนที่เป็นพาหะแต่ว่าเขาไม่ได้มีโรคอะไรใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้ดูตัวซีดตัวเหลืองอะไรใดๆนะคะอืม
ใช่ค่ะ ก่อน ก่อนที่จะ เอ่อ แต่งงานอะนะคะก็มี
ค่ะ
plan ณ ณ ตอนที่มี plan ว่าจะแต่งงานเนี่ย ก็คุยกับแฟนก่อนว่า เออเนี่ย เราเป็นนะ ก็เป็นนะ
อืม
ที่มันอาจจะส่งผลต่อลูกได้แต่ว่าก็ให้ไปตรวจด้วยกัน
อ่า
จูงมือกันไปตรวจด้วยกันเลย
ค่ะ
เพื่อความสบายใจ
อืม ค่ะ
ก็ อ่า พาแฟนไปตรวจด้วยกัน
ค่ะ
ผลก็ออกมาว่าแฟนเป็นเหมือนกัน เอาเป็นเหรอ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่เคยรู้มาก่อน
คือเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะง่ายขนาดนั้นคือปกติมันก็ไม่ได้แจ็คพอตขนาดนี้นะแต่คุณพ่อเป็นพาหะทาลัสซีเมียชนิดเดียวกันตอนนั้นเป็นยังไงณวันนั้นเลย
ค่ะ ตอนนั้นหูดับ
อืม
<laughs> หูดับมองหน้ากันแบบ อึ้งๆไปแล้วก็เหวอเหวอไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็
ใหม่ น้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรง สัมผัสใหม่ของการบำรุงเพื่อเตรียมตั้งครรภ์
ครูก้อยเลือกให้แล้วน้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรงดื่มง่ายเข้มข้นเพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์
ก็ เอ่อ ตอนนั้นก็คือคุยกับคุณหมอว่า คุณหมอบอกว่าแนะนำว่าถ้าจะมีลูกเนี่ย คุณหมอแนะนำเป็นสามกรณีด้วยกัน ก็คือหนึ่ง
ค่ะ
น้องจะไม่เป็นโรค
ค่ะ
โอกาสนั้นนะคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไม่เป็นโรคเลย ไม่ได้รับยีนอะไรจากพ่อแม่มาเลย
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง น้องจะเป็นพาหะเหมือนพ่อกับแม่ อาจจะซีดเล็กน้อย อันนี้เปอร์เซ็นต์สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือน้องเป็นโรคทาลัสซีเมียชนิดที่ต้องให้เลือด อันนี้เปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ก็ให้ไปคุยกันกับ กับแฟนว่า
อืม
ตกลงจะทำยังไง ตกลงเราเราจะไปทางไหน
จะคุณจะเสี่ยงไหม?
ความคิดมันอยู่ในสมองเลยว่าถ้าสมมติว่าหนึ่งในสี่นั้นเนี่ย
อืม
แล้วลูกเราเป็นล่ะ
อืม
เราจะทำยังไง ในเมื่อเราเห็นตัวอย่างมาตลอด
อืม
เราจะเสี่ยงมีธรรมชาติไหมอะไรก็ก็เลย
อืม
หลังจากนั้นก็ลองปล่อยทำตามธรรมชาติมา พอปล่อยมาก็เงียบไม่มีวี่แวว
อืม
อะไรใดๆ แต่ต้อง ต้องบอกก้อยก่อนว่าก็เป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะคือ
อืม
สามสิบ วันบ้าง สามสิบห้า บ้าง สี่สิบบ้างเลทไปถึง
อืมโอ้
สี่สิบห้า บ้าง
โอ้ เคย สี่สิบห้าเลยเหรอ?
ถอยกลับมา หายไปเลยจนบางทีเราก็เอาที่ตรวจตั้งครรภ์มาตรวจนะคะว่าท้องไม่ท้อง ท้องไม่ท้อง
อืม
ก็ยังขึ้นขีดเดียวเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติ
อืม
แต่ไม่เคยไปตรวจตัวเองเลยว่า
อืม
เป็นภาวะไข่ไม่ตก จนตั้งใจที่จะมีน้องแล้วปล่อยมาตั้งแต่ตุลาค่ะ ตั้งแต่ตุลาหกหนึ่ง ใช้ชีวิตปกติค่ะมาเรื่อยๆ จนประมาณมิถุนา มิถุนากรกฎาคมน้องที่โรงเรียนก็เลยแนะนำว่าเออคือพี่เนี่ยหนูอ่ะติดตามเพจเอ่อของ
อืม
Baby and Mom ของครูก้อยมานะเนี่ยครูก้อยเขาแนะนำการรับประทานอาหารการดูแลตัวเองสำหรับการเตรียม
อืม ที่จะมีน้อง
ภายในของเราที่จะเป็นคุณแม่ค่ะ ก็เลยเลยลองเข้ามาพยายามทานตามในคัมภีร์ทุกอย่างเลยที่มันเป็นพวกเอ่อผักผลไม้เมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือ
อา อา
คืออะไรอันไหนที่เราพอจะแบบว่าหามาได้ไปตามได้คือก็พยายามแบบตามตามรับประทานตามพอสักประมาณสิงหาค่ะ
ค่ะ
ก็ลองไปกลับไปปรึกษาคุณหมออีกทีว่า
ค่ะ
เออเนี่ยอยากจะมีน้องแต่ว่าปล่อยตามธรรมชาติแล้วไม่สำเร็จเกิดจากอะไร
อืม ไข่ไม่ค่อยตกอืมอืม
คุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์คุณหมอบอกว่าไข่ไม่ตก
อ้า
ในรังไข่
ย มาจริง ๆด้วย
ไม่มีเลยคือหมอไม่เห็นไข่เลยคุณแม่
อืม อืม
ก็เลยว่าเอางี้เดี๋ยวเดือนนี้ปล่อยให้รอรอให้ประจำเดือนมาก่อนนะ
อืม
พอประจำเดือนมาแล้วให้มาพบคุณหมอใหม่ช่วงนั้นก็เลยกินบำรุงไปก่อนตามคัมภีร์ครูก้อยไปก่อนสิ่งหนึ่งที่ก๊อฟเชื่อว่าเราขาดมาตลอดก็คือการออกกำลังกาย
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็เลยมามานึกได้ว่าเออมันมันต้องควบคู่กันนะระหว่างการดูแลเรื่องอาหารกับการออกกำลังกายเนี่ยก็เลยพยายามจัดเวลาคือเลิกเลิกเรียนปุ๊บคุยกันกับน้องที่โรงเรียนเพื่อนที่โรงเรียนค่ะว่าเอ้ยไปเต้นแอโรบิกกันไหม
อืม อืม อา เริ่ม
ที่สวนสาธารณะอะไรเงี้ยทำแบบนี้อยู่สองเดือน
ค่ะ
สองเดือนค่ะควบคู่ไปกับการดูแลเรื่องอาหารตอนนั้นช่วงนั้นคืองดชากาแฟไปเลยปกติเป็นคนติดกาแฟ
อืม ๆ ค่ะ
ช่วงนั้นก็งดไปเลยยาวๆตอนเช้าต้องต้องเต็มต้องมีประโยชน์อย่างน้อยไม่มีอะไรก็โปรตีนสักแก้วนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
ถูกต้องจะบอกแม่ ๆ ตลอดเลยว่าบางทีบางคนไม่ทันน่ะ
ปรับ
แล้วก็ชอบ skip มื้อเช้าอะ แม่เชกโปรตีนเถอะ
ใช่ค่ะ
สักซองหนึ่งก็ได้เอาไป ให้มันมี ไม่งั้นมันจะดึงออกจากร่างแม่หมดเลย
ใช่
ออกจากกระดูก ออกจากสมอง ออกจากทุกอย่าง ออกจากไข่
ใช่
พังหมด ถ้ามื้อเช้าคุณไม่ได้นี่คุณพังหมดเลย
ใช่
ครูก้อยบอกเลยแก่เร็วด้วย
พอจัดการชีวิตใหม่หมดได้สักสองเดือนนะคะก็คุณหมอก็นัดหมอก็ให้ยากระตุ้นการตกไข่ในตอนนั้น
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็หมอก็นัดอัลตราซาวด์ดูดูไข่ว่าสมบูรณ์ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็โหเห็นจากจอแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> เห็นแบบไข่โตมาก
โอ๊ยมากลม
หนึ่งใบถ้วน
ๆมาเลยอืม
เดียวเดียวเลยแบบโอ้โหแบบเห็นในจอน้ำตาคลอมากเลยแบบโอ้โหเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำตาคลอมาแล้วหมอก็เลยเอานัดหมอก็เลยเอานับช่วงให้ให้ไปปฏิบัติการทำการบ้านกันเองที่บ้านหมอก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสิบสี่วันมาดูกัน
ค่ะ อืม อา โอเค
ในในช่วงช่วงสิบสี่วันที่รอผลนะคะก็ยังก็ออกกำลังกายไปเต้นแอโรบิกอะไรเงี้ยค่ะก็ยังยังดูแลตัวเองเหมือนเดิมพอครบสิบสี่วันอะเลทให้อีกวันเป็นสิบห้าวันประจำเดือนไม่มา
อืม อืม
ขอเลทไปอีกวันประจำเดือนนี้ยังไม่มาก็เลยใจร้อนละไปซื้อที่ตรวจครรภ์แบบจุ่มมาลองดิสิโอ้โหขึ้นแบบสองขีด
ค่ะ อืม โอ้โฮมาเลยเหรอ
จางๆนะคะ
นี่
จางๆนะ
นี่นี่ครูก้อยเข้าใจว่าเดือนแรกยังไม่ได้นะเนี่ย
แบบตกใจมากเลยแบบ เอาไปให้แฟนดูเลยอะ
<chuckles> นี่มาเลยเหรอ?
<laughs> ตกใจมากเลยค่ะ
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็เพื่อความชัวร์ขอเลทไปอีกสักสองวัน
ค่ะ
พออีกสองวันตรวจใหม่โอ้โหคราวนี้เข้มเลยค่ะ
ปรี๊ดเลย
สองขีดเข้มเลยค่ะ
เฮ้ย นี่ครูก้อยเข้าใจว่าแม่หลังจากบำรุงแล้วก็ แล้วก็ยังไม่ติดนะ อาจจะต้องกลับมารอบสอง คือรอบนั้นเลย สอง เดือนนั้นที่เอาจริง
รอบเดียวเลยก็ดีใจมากตอนนั้นหมอก็นัดวันว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักประมาณแปดสัปดาห์ซาวไปตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลย
ค่ะ อืม
แปดสัปดาห์มามาอัลตราซาวใหม่พอแปดสัปดาห์มาอัลตราซาวโหเห็นหัวใจน้องเต้นตุบตุบตุบดังมาจากจากจอมอนิเตอร์หูน้ำตาไห้ล
ว้าย โอ แปด สัปดาห์ คราวนี้มาเต็มเลยถุงตั้งครรภ์ ถุงไข่แดงตัวอ่อน
ค่ะ
แล้วก็เสียงหัวใจที่แบบชัดมาก มีกราฟหัวใจเรียบร้อย โอ้โฮตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นในความรู้สึกของเรานี่คือเรา เราดีใจสุดไหม หรือว่าเรากังวลเรื่องพาหะธาลัสซีเมีย
ตอนนั้นตอนนั้นพาหะธาลัสซีเมียไม่ได้คิดเลยค่ะ
ลืมเลย ลืมไปแล้ว
ลืมไปเลยลืมไปเลยคือรู้แค่ว่าลูกฉันมีชีวิตแล้ว <laughs> คือแบบมีชีวิตแล้วหัวใจเต้นแล้วตอนนั้นคือแบบรู้รู้แค่นั้นในเรื่องพาหะธาลัสซีเมียตอนนั้นคือลืมไปเลยไม่ได้คิดเลยค่ะจนเอ่อคุณหมอเขาก็เอ่อทราบประวัตินะคะเพราะว่าเราเราเรามีหมอเอ่อช่วงที่อายุอายุสามสิบสี่ตอนนั้นท้องอายุสามสิบสี่เนี่ยคุณหมอเขาก็จะถามว่าแม่เอ่อมีตรวจคัดกรองธาลัสซีเมียไหมเพราะว่าคุณหมอจะต้องดูผลด้วยก็เอ่อก็ก็เอาผลธาลัสซีเมียค่ะไปให้คุณหมอทั้งทั้งคู่ทั้งแฟนทั้งเราด้วยคุณหมอก็ดูเขาก็อึ้งไปนิดนึงให้น้องเขาอายุครรภ์มากกว่านี้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมด้วยตรวจตรวจนิฟด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่อายุสามสี่สามห้าเนี่ยเขาก็จะหมอจะตรวจด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงเก้าสัปดาห์คือว่าอาจจะเป็นเพราะเราเดินเดินมากไปไหมหรืออะไร
อืม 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 ค่ะ เดิม อืม ก่อน อืม อืม
สอนด้วยอะไรด้วยอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองดีพอ
อืม
ก็ อ่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ที่ อ่า มีเลือดอะค่ะ
มีเลือด
ออกมาแต่ไม่มาก ติดติดชั้นใน
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอเวอร์ออล นวัตกรรมใหม่เพื่อแก้ปัญหาผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะ
ไม่ต้องเสี่ยงทานวิตามินไม่ตรงจุดบำรุงแบบเสียเปล่า ครูก้อยเลือกให้แล้ว โอ วอ ครบ จบนะคะ
โอ้โห ตกใจมาก ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ค่ะ
เอ่อ อัลตราซาวด์ ก็ยังปกติอยู่
อืม ยังเห็นน้องอยู่
น้องยังยังยังแข็งแรง ยังหัวใจยังเต้นอยู่เรายังเห็นตึบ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 อยู่
ยังหัวใจเต้นอืม
โหยแบบความกังวลทั้งหมดมัน มันหายไปเลย อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็เลย เอ่อ ลงความเห็นว่าคุณแม่ ด้วย ด้วยอายุของคุณแม่ด้วยที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะ
อืม
ที่ตั้งครรภ์เนี่ย สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วเนี่ย คุณหมอมีความเห็นว่าคุณแม่เป็น อ่า ภาวะแท้งคุกคามนะครับ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
อึ้งไปเลย แล้วก็กลับบ้านมาหาข้อมูลว่ามันเกิดอะไร
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอแนะนำว่าให้คุณแม่นอนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมค่ะ
เงี้ยค่ะหนึ่งสัปดาห์
นานเท่าไรคะหนึ่ง สัปดาห์
ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่คุณหมอบอกว่าอย่าเดินเยอะตั้งแต่เราเลือดออกครั้งนั้นนะคะ
อืม
ตั้งแต่ เก้า วีคเนี่ย เราจะมีผ้าอ้อมผู้ใหญ่
อืม
สแปร์ไว้ข้างบน
ก็คือเราพยายามที่จะเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุด
หอคอยของเรา การ การใช้แพมเพิร์สผู้ใหญ่ ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ใช้จน แปดเก้า สัปดาห์เลยค่ะ
โอ้ ก็คือเราพยุงไปเลย
จนถึงเราย้ายกลับเลยค่ะ
อืม ต้องใช้ความพยายามและประกอบกับพาหะธาลัสซีเมียของเราเนี่ย
มันยาก
มันเป็นโรคที่ทำให้เลือดเราเนี่ยจางกว่าคนอื่น เลือดจางกว่าคนอื่นส่งผลให้เกิดภาวะไข่ไม่ตกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คนที่มีลักษณะของธาตุเหล็กน้อยหรือว่าเลือดจางส่งผลต่อไข่ไม่ตกและส่งผลต่อไข่ไม่สมบูรณ์ เพราะจริงๆแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันกับที่แม่ก๊อฟเป็นอะนะคะ คราวนี้พอเวลาเราตั้งครรภ์ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เราเม็ดเลือดเราเล็กอะค่ะ แต่ลูกเรายังต้องใช้เลือดเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีภาวะที่บอบบางกว่าคนที่เขาเขาไม่ได้เป็นพาหะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอถึงตอนที่เรานิป ซึ่งนิปก็คือการเจาะเลือดเพื่อเทสเช็คฮอร์โมนนะคะ
อาค่ะ
ดูฮอร์โมนทั้ง ยี่สิบสาม คู่เลย สิ่งที่เราจะรู้พลอยได้ด้วยก็คือเพศของทารกนะคะ ตอนนั้นเราตรวจนิปเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ ผลโครโมโซมปกติค่ะ ก็รู้เพศด้วยว่าเป็นเพศชาย
เออเป็นเพศชาย
ค่ะ โอ้
กลายมาเป็นน้องพอด
ดีใจไปอีก <chuckles>
เดี๋ยวเป็นน้องพอด เดี๋ยวจะมีรูปน้องพอดให้ดู
<chuckles>
ดีใจเข้าไปอีก สมสมใจใช่ไหมคะ
ดี
สมใจคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ดีใจไปอีก ค่ะ
แล้วพอตรวจผ่านทุกอย่าง
แบบว่า <chuckles>
แต่ว่าการตรวจนิปอะ มันไม่ได้บอกถึงธาลัสซีเมียนะ มันไม่ได้บอกอ่า
ใช่
คราวนี้มีการคัดกรองตามยังไงได้บ้าง ในระหว่างที่เราท้องอะ ในเรื่องของธาลัสซีเมีย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะลืมถาวรไม่ได้นะ เราอาจจะลืมดีใจลืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องกลับมา
ค่ะ ก็
follow อืม
<chuckles> ว่าให้น้องคลอดออกมาก่อน ให้น้องคลอดออกมาก่อน
อืม
แล้วก็ถึงจะทำการตรวจเป็นพาหะไหม
อืม
หรือว่าเป็น เป็นโรคเลือดที่ที่รุนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็แสดงว่าจริงๆในท้องอ่ะมันไม่สามารถที่จะไปคัดกรองได้แล้ว
ตรวจ
แต่ครูก้อยให้ความรู้แม่ๆนะคะ ที่ติดตามนะสำหรับคนที่มีลักษณะเป็นพาหะแบบเนี้ย แต่ของแม่กอล์ฟเนี่ยที่คุณหมอยังอนุญาตให้ปล่อยตั้งครรภ์ตามธรรมชาติได้อะเพราะว่า type E กับ type E อะสมมุติว่าเป็นจริงๆ สมมุติว่าน้องเป็นนะคะ ก็จะไม่รุนแรง เพราะว่ามันเป็น type E คู่กับ
ค่ะ
type E แต่ถ้าสมมุติว่า type E คู่กับเบต้า อันนั้นบางทีคุณหมออาจจะไม่อนุญาตให้ปล่อยธรรมชาติเลย ตั้งแต่แรก หรือว่าอัลฟาคู่อัลฟาบีตาคู่บีตาหรือบีตาคู่
ค่ะ
type E แต่แม่ type E คู่ type E ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็น แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นก็จะไม่รุนแรง สรุปน้องพอสอยู่ในกรณีไหนคะ
เอ่อ พอสเป็น เป็นพาหะเหมือนแม่ค่ะเป็นพาหะแต่ว่าไม่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่รุนแรง เป็นพาหะเหมือนกัน
อืม แต่ว่าพอคลอดออกมาแข็งแรงมาก
อ๋อ ตอน ตอนคลอดมา สองพันสอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
อืม โอเค โอเคเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกือบสามกิโล
<chuckles>
แต่ว่าเราก็ออกประมาณสามสิบเจ็ด
ค่ะ
วีค
ตอน ตอนที่เจ็บท้องเนี่ย ตอนนั้นอายุครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ ห้าวันค่ะ
อืม ก็ถือว่าแบบ
ค่ะ
แตะแตะเกณฑ์พอดีอะ คือไม่ ไม่ควรจะต่ำกว่า สามสิบเจ็ด
<chuckles>
อ่า น้องพอสก็ออกมา สามสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ ก็สำหรับแม่ๆนะคะ ที่ เอ่อ ตั้งใจที่จะมีน้องนะคะ แล้วก็อายุเกิน สามสิบห้า ปีนะคะ
อืม
ใน ในก่อนที่คุณแม่จะมีน้องอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการตรวจคัดกรองค่ะ การตรวจคัดกรองพาหะธาลัสซีเมียอันนี้
อืม
สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดูได้ว่าการตั้งครรภ์ของเราในครั้งนั้นๆเนี่ยมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าคุณแม่เป็นพาหะนะคะ คุณพ่อเป็นพาหะเหมือนกัน ก็ ก็อยากให้ปรึกษาคุณหมออะค่ะว่า
อืม
อ่า โอกาสการตั้งครรภ์ครั้งนั้นเนี่ย
อืม
จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เชื่อว่าคนไทยเราอะค่ะ เป็นพาหะธาลัสซีเมียค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลจนมากจนเกินไป ใจให้สบายใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ บำรุงร่างกายตามปกตินะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกาย พอเราตั้งครรภ์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ มันจะเป็นแบบของขวัญที่ล้ำค่ามากๆค่ะ
โอ
สวยงามมาก้ๆ
สิ่งที่แม่ทำมาทั้งหมดเพื่อลูกเพื่อเขา ครูก็จะบอกเลยว่า
ค่ะ
น้อยไปซะด้วยซ้ำเวลาเราเห็นหน้าเขา จริงไหมคะ เวลาเราเห็นหน้าเขาอยู่ในอ้อมกอด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด โอ้โห มันยังน้อยไปซะด้วยซ้ำ ถ้ามันแลกกับคนเนี้ย สายตาเนี้ย ที่เรากอด
ค่ะ
แล้วเราจะมีความภูมิใจมากว่า เราตั้งใจที่จะมีเขาจริงๆ ตั้งใจบำรุง ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อให้เขามาอยู่กับเราจริงๆ
ค่ะ ขอบคุณครูก้อยนะคะ ขอบคุณเพจ Baby and Mom มากๆ ก็ ก็ติดตามมาเป็นระยะเวลาเป็น เป็นปี คือเห็น feedback จาก เอ่อ คนที่ทานอาหารตามคัมภีร์ครูก้อยแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ศึกษาจากใน ในเพจครูก้อยเนี่ยก็รู้สึกแบบเหมือนมีแรงบันดาลใจอะว่า
อืม
วันหนึ่งเราทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณครูก้อยมากๆที่ ที่มีเพจดีๆแบบนี้นะคะ มีความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับแม่ๆที่เตรียมตัวที่จะมีน้องทุกคนนะคะ
โอ้ตื้นตันใจ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณครูกอล์ฟ ขอบคุณแม่กอล์ฟนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ มีวินัย บำรุงตัวเองอย่างถูกต้องถูกวิธีและต่อเนื่อง ยังไงก็ได้เป็นคุณแม่แน่นอนนะคะ ถ้าไม่ยากก็มีธรรมชาติได้ ถ้ามียากก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ แต่ยังไงมีได้นะคะ มีได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไร บำรุงยังไงให้ตรงจุด ปรึกษาคุณหมอ ใช้เทคโนโลยีช่วย อย่าปล่อยให้เราอายุมากจนเกินไป ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป และรับรองว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มาแน่นอน วันนี้ครูก้อยขอขอบคุณครูกอล์ฟแม่กอล์ฟมากๆค่ะ ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำอินทผลังนะ
ค่ะ ยินดีมาก
อินทผลังหนึ่งลังไปให้แม่บำรุงนะคะ
ค่ะ โอ้ ขอบพระคุณค่ะ
เออขอบคุณมาก วันนี้แม่ก็อุตส่าห์ร่วมแบ่งปัน และครูก้อยเชื่อว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับแม่ๆท่านอื่นที่ติดตามอยู่ในเพจ Baby and Mom อย่างมากเลย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของทาลัสซีเมีย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แม่กอล์ฟสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับแม่ๆนะคะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของพาหะทาลัสซีเมียยังไม่ต้องกังวลไปค่ะ เข้าไปตรวจคัดกรองนะคะ ดูว่าคู่สมรสของเราและตัวเรานั้นมีพาหะทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงหรือไม่นะคะ หากเป็นชนิดรุนแรงเราสามารถที่จะวางแผนการตั้งครรภ์ได้นะคะ โดยการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ แล้วก็คัดกรองโครโมโซมที่มากกว่าการคัดโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่ทำได้นะคะ แต่สำหรับคุณแม่ที่มีพาหะทาลัสซีเมียชนิดไม่รุนแรงนะคะ ประกอบกับคู่สมรสของเราก็ไม่ได้เป็นชนิดเดียวกัน สามารถที่จะตั้งครรภ์ตามธรรมชาติได้นะคะ เหมือนแม่กอล์ฟค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ วิธีการบำรุงร่างกายบำรุงไข่เตรียมผนังมดลูกบำรุงเลือดปรับสมดุลฮอร์โมน ผู้ชายก็ต้องบำรุงสเปิร์มไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะปล่อยตั้งครรภ์อย่างน้อย สาม เดือน หรือเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จค่ะ รับรองว่าจะมีเคสที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นเคสไหนติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หนึ่งความฝันในหัวใจ เก็บมันเอาไว้ คงน่าเสียดาย เกิดมาได้เพียงครั้งหนึ่ง ให้เราได้ซึ้ง ถึงความสุขใจ ไม่มีฝันใดยากเกินถ้าเราตั้งใจ หากเจอ ความผิดหวังอย่ากลัว จงสู้ไป อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉัน จะเป็นแม่